ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพ ปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณรโสยะถามณิโช
อันนี้ก็จะตัดได้ละเอียดมากขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพความแม่นยำในการตรวจวินิจฉัยรักษาของพยาบาลสิงห์บุรีครับ
ติระโส ยะถา
และเครื่องนี้ก็ยังทำไอตัวเขาเรียกว่า calcium score ได้ด้วย calcium score คือตัดตัวไอตัวเส้นเลือดที่ coronary ที่ไปเลี้ยงหัวใจของเราตรงนี้
แล้วก็เดี๋ยวพอดีนะ สั่งก่อนเกษียณวะเนี่ย
ครับ
สั่งได้แล้ว ไอ้ที่ทำฟันนะหมอสุมาลีสั่งได้เลยเดี๋ยวว่าตัง
อ๋อไอ unit ทำฟัน
ได้เลย ได้แล้วสิ
โอ้โห
เอกโชติ ธีรธรรมนานนท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรี คณะผู้บริหารโรงพยาบาลสิงห์บุรี ผู้บริหารบริษัท Perfect Medical Imaging และผู้เข้าร่วมงานทุกท่านค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงลลิสา วัฒนศักดิ์ หัวหน้ากลุ่มงานรังสีวิทยาโรงพยาบาลสิงห์บุรี ในนามของแผนกรังสีวิทยาโรงพยาบาลสิงห์บุรี และตัวแทนโรงพยาบาลสิงห์บุรี ข้าพเจ้าต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติและสละเวลามาในงานพิธีเปิดศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในวันนี้ การเปิดศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในวันนี้นับเป็นการพัฒนาที่สำคัญอย่างหนึ่งของโรงพยาบาลสิงห์บุรี โดยเฉพาะในการให้บริการการตรวจวินิจฉัยที่มีความแม่นยำและรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถดูแลสุขภาพของผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลสิงห์บุรีนั้น เป็นการบริการตรวจวินิจฉัยด้วยระบบจ้างเหมาบริการ ดำเนินงานโดยบริษัท Perfect Medical Imaging ซึ่งเป็นผู้ชนะการประกวดราคา เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นี้เป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ชนิดความเร็วสูง 160 สไลด์ มีการถ่ายภาพได้อย่างละเอียด ครอบคลุมอวัยวะได้หลายส่วน สามารถตรวจได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ขั้นสูงในการสร้างภาพเสมือนจริงในการตรวจอวัยวะต่างๆได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้บริการโรงพยาบาลสิงห์บุรี ทั้งในจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ทางแผนกรังสีวิทยาและโรงพยาบาลสิงห์บุรี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ป่วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านเอกโชติ ธีรธรรมนานนท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรี ได้กล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญค่ะ
คุณสมพร ปานถิ่น
ใช้ต่อนาที เร็วมากวันนั้นผมมาทดลองทำ calcium score แป๊บเดียวตัดเร็วมากครับ
อันนี้ไว้สำหรับเอ็กซเรย์อะไร
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ที่จะตัดข้างตัดทางอะไร
อ๋อ
ครับ ใช้เยอะครับเพราะว่าบางทีคนไข้ อุบัติเหตุมาศีรษะกระแทกมันต้อง CT ดูแล้วว่ามี เลือดคั่งในสมองหรือเปล่า
เท่าไหร่ไม่เกินล้านกว่า20 ล้าน20 ล้านโอ้ ดีขึ้นดีเลยแต่ก็ดีอ่ะ
ครับ
ปกติถ้าไม่มีแล้วส่งที่ไหนฮะ
ไม่จะมีเครื่องเก่าแต่เครื่องเก่ามันจะเป็น32สไลด์แต่ตัดไม่ละเอียด
มีเครื่องเก่าใช่ไหม
มีเครื่องเก่า
อันนี้ละเอียดกว่า
ใช่ครับละเอียดครับ
เขาไอ้ที่ร้านทองแต่ทุกวันนะเขาให้เป็นของทำฟัน
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมล่ะเขาไปทำฟันเดี๋ยวไปเอาที่อาจารย์อีก360,000จะได้ก่อนพอเกษียณ
ครับ
ทันไหม
อันนี้คือ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
คือที่พูดนี่คือ
สั่งได้เลย
ได้
เดี๋ยวเขาไปเอาตังค์
เครื่องมือที่ทำฟันที่วัดพระแก้ว
จ้ะไปได้ได้ ได้ อะไรวะ3 เดือน
นะ
สามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง เอาตั้งใจกรวดน้ำตั้งเก้าอี้เลยกรวดน้ำ
ทุกท่านนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มงาน ท่านรังสีแพทย์แล้วก็เจ้าที่ทุกท่านนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาวันนี้นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาทำพิธีเปิด ศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์โรงพยาบาลสิงห์บุรีในวันนี้นะครับ อย่างที่ท่านหัวหน้ากลุ่มงานรังสีได้แจ้งให้ทราบนะครับเครื่องเอ็กซเรย์นี้เป็นเครื่องที่ อัตราการ ตัดสไลด์สูง 160 สไลด์ ต่อนาทีนะครับก็ถือว่ามีความเร็วมากอันนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำความถูกต้องในการวินิจฉัยโรคนะฮะอันนี้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การดูแลรักษา อีกระดับหนึ่งนะครับของโรงพยาบาลสิงห์บุรีของเรานะครับเพื่อจะได้ดูแลประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้ดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับก็เป็น วันหนึ่งที่เป็นวันดีๆที่นำมาสู่ โรงพยาบาลสิงห์บุรีและชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมก็ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน นะครับ ที่ทำให้เกิดศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาต เปิดศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ โรงพยาบาลสิงห์บุรีในวันนี้ครับขอบคุณครับ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต